จัมโบ้ ครับจัมโบ้ โบครับ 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 จัมโบ้ โบครับ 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 จัมโบ้ จัมโบ้ โบครับ โบครับ อ่ะ อ่ะมัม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  มัมมัม โบ โบครับ ครับจัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้ อ่ะกินดีๆลูกกินดีๆโบครับ โบครับ โบครับ กินดีๆกินดีๆโบครับครับ กินดีๆต้องการอะไรอ่ะต้องการอะไร โบครับ อ่านดีๆลูกอ่านดีๆอ่านดีๆ โบครับ ครับจัมโบ้ จัมโบ้ โบ โบ กินดีๆกินดีๆ อ่ะ กินครับกินกินดีๆลูกกินดีๆ จัมโบ้ จัมโบ้ กินดีๆกินดีๆลูกกินดีครับ กินดีๆ โบ โบครับ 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 หาหน้านี่ลูก นั่นเองโบ จัมโบ้ โบครับ โบครับจัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้ โบครับ โบครับ จัมโบ้ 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 อ่ะ กินมัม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  มัมมัม อ้อนอ้อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ FC และผู้ติดตามทั้ง 4,000 คนนะครับก็วันนี้นะครับ จะมาฝึกให้น้องพูดนะครับแต่น้องยังพูดไม่ได้นะครับแต่ว่าก็พยายามพูดคุยกับเขานะครับนะ ก็ลองดูนะครับ จัมโบ้ จัมโบ้ ตอนนี้เขาอิ่มแล้วนะครับอิ่มเขาอ้อนนะครับอยากเล่นด้วยเฉยๆนะครับจัมโบ้ ก็จะมาลองฝึกพูดกับเขานะครับจัมโบ้ เล่นกับเขานะครับนะเพราะว่า ไม่มีเวลา 17 กว่าวันแล้วนะครับนะกลัวน้องจะไม่เชื่องให้นะครับก็เลย มาเล่นกับน้องด้วยนะครับ โบ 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 โบครับ โบครับ มัมมัมมัม อ่ะ อ่ะ โบ โบ จัมโบ้ จัมโบ้ครับ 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 โบครับ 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 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ถูกใจไว้นะครับหรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมมีเวลาละ จะมาทำคลิป ตามที่ FC คอมเมนต์ ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะ มา บอกวิธีต่างๆนะครับนะก็ วันนี้สวัสดีครับ